กระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีใจแล้วค่ะ
ติดตามกันได้ครับ Full House นะฮะก็กลางเดือนธันวาคมนี้
ค่ะ อืม
ก็กดดันนิดหน่อยแต่ก็ทำเต็มความสามารถแล้วนะครับรวมไปถึงที่บอกว่าจิ้นกับคุณไม้เขาบอกว่าหลายคนบอกว่าเคมีเข้ากันส่วนกระแสที่บอกว่าเอ่อฮาชิมะโปรเจกต์แป๊ก
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็มีหลายกระแสนะแต่ว่าวัยรุ่นชอบแต่ก็มีคนมาติมาติงบ้าง
ก็มีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบเป็นธรรมดานะพี่เต้ย
แต่ว่าใครว่าเฮ้ยมันปงมันแป๊กหรือยังไงไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่านะครับฮาชิมะโปรเจกต์นะครับไม่เชื่อต้องลบหลู่นะฮะก็ตอนนี้ยังฉายอยู่ทุกโรงภาพยนตร์นะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้เดี๋ยวมีดาราเรียกว่าสวยๆเนี่ยรอเพียบเลยคุณกระแตสุภักษรคุณต่ายชัชดาพร
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อือ
คุณนาตาลีเดวิสนะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าเบรกนี้เนี่ยจัดเต็มกับสาวๆจริงๆค่ะพี่เต้ยคะ
โอ้โห ถูกต้องครับ
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องขอเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศงานโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันถึงสนามที่สี่แล้วทีเดียวเลยทีเดียวค่ะก็เรียกได้ว่ามีนักแข่งเนี่ยมากกว่า
ครับ
หกสิบ ชีวิต แล้วก็ยังมีทีมดาราหลายๆท่านเนี่ยลงแข่งในสนามนี้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณต่ายชัชดาพร
ครับ ถูกต้องครับ
นาตาลีเดวิด
อืม
พี่กวาง เอ บี ของเรารวมไปถึง
อืม
สาวเซ็กซี่อย่างกระแตสุภักษรนั่นเองค่ะ แล้วก็บอกว่าวันนี้เนี่ยแข่งแล้วด้วยพี่เต้ย
ถูกต้องครับ ถูกต้องนะฮะก็สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะฮะใครที่บ้านอยู่ใกล้ราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็
ใช่แล้วค่ะ อือหือ
มาเชียร์กันได้นะครับใครที่เอ่ออยู่บ้านอยู่ไกลนะครับทางช่องห้านะครับสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการถ่ายทอดสดเลยทีเดียวเนาะพี่เต้ยเนาะ
ครับ
และแน่นอนค่ะ เจอตัวสาวกระแตสุภักษรต้องอัปเดตสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเห็นว่าเพิ่งกลับมาจากเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไง่บ้างค่ะ
ใช
รวมไปถึงถ้าเห็นแล้วเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยดูผอมมากๆเลย น้ำหนักเนี่ยลงลดลงหรือเปล่าคะ รวมไปถึงอัปเดตผลงานสักนิดนึง ทั้งเป็นงานละครงานภาพยนตร์ หรือว่าผลงานถ่ายแบบเซ็กซี่ต่างๆ
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
สนามแรกได้ที่หนึ่งค่ะ สนามที่สองชนค่ะ สนามที่สามได้ที่สองค่ะ พร้อม ก็หวังว่าจะพร้อมหลังจากนี้ไปทุกสนามอะค่ะ ฝรั่งเศสค่ะ ฝรั่งเศสเยอรมันสิบวันค่ะ จริงๆแล้วคือตัวเขาเองเขาไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาพักผ่อนก็คือพักผ่อนเนาะว่ากลับมาแล้วเหมือนแบบขี้เกียจไปเลยอะเหมือนแบบปกติก็จะเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วอะค่ะ เยอะแล้วก็ตอนก่อนไปเนี่ยออกกำลังกายเยอะมาก จนพอพอกลับมาเนี่ย ทัศนนิสัยในการออกกำลังกายไม่มีเลย คือเหมือนขุดตัวเองไม่ขึ้น จนทุกวันนี้พยายามที่จะขุดตัวเองให้ขึ้นเหมือนกัน ให้มันเหมือนก่อนที่จะไปฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบเราพักผ่อนมานานแล้วมันก็ชินกับการพักผ่อนของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็ต้องขุนใหม่ บางทีมันทำงานเหนื่อยจนไม่ไม่อยากกินอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็ออกกำลังกายออกกำลังกายก็ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่น้ำหนักมันก็ลงมาตั้งนานแล้วนะ ก่อนก่อนไปฝรั่งเศสแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ละครของกระแตก็มีดาวเคียงเดือนค่ะ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ น่าจะประมาณมกราหรือว่ากุมภาน่าจะได้น่าจะได้ดูกัน
ค่ะก็อย่างที่สาวกระแตเธอบอกนั่นแหละค่ะพี่เต้ยคะว่าไปเที่ยวฝรั่งเศสกับเยอรมันมาไปพักผ่อนสิบวันเลยทีเดียวโอ้โห
ครับ โอ้โห
เรียกว่าพักผ่อนจากที่ทำงานมาทั้งปีอะเนาะประมาณนั้นค่ะแล้วก็ไปกัน
ชาร์จแบตอืม
สามสี่ คนด้วยไม่ได้ไปกันไม่ได้ไปแค่คนเดียวก็ได้เหมือนกับว่าไปพักผ่อนกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยดูเธอผอมๆลงนะเขาบอกว่าทำงานเยอะบางทีเนี่ยก็ทำงานจนลืมกินข้าวเลยทีเดียวแล้วก็แบบบางทีเหมือนมันเหนื่อยพี่เต้ยเหมือนเราทำงานเหนื่อยจนไม่อยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้น้ำหนักเนี่ยลงค่ะส่วนผลงานตอนนี้เนี่ยก็มีดาวเคียงเดือนที่ถ่ายไปได้ประมาณ
อ่า ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วประมาณปีหน้าเนี่ยไม่มกราก็กุมภาน่าจะได้ดูกันแน่นอนค่ะส่วนด้านเซ็กซี่เนี่ยยังไม่มีเลยตอนนี้เนี่ยขอแข่งรถอย่างเดียวดีกว่า
ครับ เป็นไง โอเคมาอีกหนึ่งสาวสวยคุณต่ายชัชราพรนะครับ
ค่ะ
อัปเดตเกี่ยวกับหนุ่มธุรกิจ
อือหือ
นะตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงลงรถแข่งรถแบบนี้เขาว่ายังไงบ้างนะครับแล้วก็เร็วๆนี้มี
ค่ะ
plan จะไปสวีทกันที่ไหนหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไร ก็ปกติค่ะไม่มีอะไรที่แบบว่าที่ที่ตื่นตาตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุยกันว่างก็ทานข้าวดูหนังเหมือนคู่ทั่วไป แต่ว่าเป็นเป็นไปในเป็นไปในแนวทางที่เหมือนแบบ เรียบๆไม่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 ได้มีอะไรว่าวิวหรือไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะด้วยความที่โตๆกันหมดแล้วเราก็ทำงานเขาก็ทำงาน เราก็มาโฟกัสกันในเรื่องของการทำงาน แล้วเวลามีมีเรื่องอะไรที่สามารถให้กำลังใจกันได้เราก็มาแชร์กันมาให้กำลังใจกันอะไรแบบนี้ต่ายอาจจะเป็นคน fail เพราะว่าแต่ละสนามมันเจอเรื่องเรื่องใหม่เรื่องยากตลอดเวลาแล้วก็ด้วยความที่เรามือใหม่ก็จะกังวลเครียดน้ำหนักลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยห่วงว่าต้องกินนะเพราะต่ายจะกินไม่ได้
นะฮะ
มามาสนามเนี่ยกินไม่ได้เลย ก็แค่บอกให้ให้ให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าอดถ้ารู้ว่าเราแบบเอ่อทานทานข้าวไม่ค่อยได้ ก็ให้ทานเป็นผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยังค่ะ ตอนนี้ก็คืองานเยอะอ่ะขอทำงานก่อนค่ะ ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสนามต่างจังหวัดหมดเลยแต่เห็นว่าสนามนี้อาจจะอาจจะมาอาจจะมาดู จริงๆแล้วต่ายอ่ะไม่อยากให้มา เพราะว่าอย่างแบบขนาดพ่อกับแม่ต่ายอย่างเงี้ยต่ายก็ยังไม่อยากให้มา เพราะต่ายกลัวแบบ คือกดดันเนาะถ้าเกิดเหมือนเหมือนเราขับรถปกติอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีพ่อกับแม่นั่งไปด้วยเรายังเกรงเลยอะแล้วนี่เราขับรถแข่งแล้วถ้าพ่อดูอยู่ข้างนอกเราก็จะแบบ เกรงเอาเกรงกลัวเขาตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
นะครับบอกจริงๆตอนนี้เนี่ยขอรักรถก่อนดีกว่านะครับแล้วก็จะมันคือก็เรื่อยๆคือไม่มีอะไรหวือหวานะคุยกันว่างก็ทานข้าวดูหนังกันปกตินะครับรวมไปถึงว่าคนที่บอกว่าเป็นหนุ่มนักธุรกิจเนี่ยรู้ใจเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้วก็ค่อนข้างเครียดเหมือนกันเวลาที่เหมือนเขาแข่งเขาก็ไม่อยากให้มาดูที่สนาม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
กลัวเขากังวลไปด้วยนะครับแต่ว่าสนามนี้เขาบอกว่าก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายเบรกนี้กับอีกหนึ่งสาวสวยดีกว่าค่ะสาวนาตาลีเดวิสนั่นเองค่ะ
ครับ
ต้องขออัปเดตถึงธุรกิจเลยตอนนี้เพราะว่ามีข่าวมาว่าจะทำธุรกิจร่วมกับคุณแม่เนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะแล้วก็รวมไปถึงอัปเดตถึงความรักนิดนึงค่ะ
ครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างไปฟังเธอตอบค่ะ
ค่ะก็จริงๆถ้าถ้าปกติก็คือขายทำเบเกอรี่กับคุณแม่นะคะก็แต่ว่ายังก็ยังไม่ได้เปิดเป็นร้านสักทีก็จะเป็นแบบลูกค้าที่เขาสั่งออเดอร์มาอะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวช่วงสิ้นปีก็เดี๋ยวคงน่าจะใกล้ๆยุ่งเพราะก็มีเทศกาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะยาวไปถึงนู่นน่ะคริสต์มาสปีใหม่วาเลนไทน์อะไรเงี้ยตรุษจีนก็จะลูกค้าก็จะมาสั่งประจำอะไรเงี้ยก็ดีนะคะดีเพราะว่าคุณแม่เขาทำขนมแบบอารมณ์ประมาณว่าเหมือนให้ลูกให้หลานทานอะไรเงี้ยมันก็อร่อยอะไรเงี้ยเราทานเราทานก็ได้อานิสงส์ได้ <laughs> ได้กินไปด้วยอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็ดีค่ะก็ถือว่าเออทำอะไรที่จริงๆคุณแม่ก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยก็ยังดีกับแบบเอออยู่เฉยๆอะไรเงี้ยทำมันก็สนุกดีมีก็พยายามแบบไซโคเขาตลอดเวลาเวลาแบบก็จะมีแบบบางทีทาง organizer หรือทางพวกงานอีเวนต์เขาจะติดต่อมาให้ไปออกบูธอะไรเงี้ยพอออกบูธทีก็แบบแม่เนี่ยน่าเปิดร้านไว้อย่างเงี้ยเพราะคือเป็นคนชอบแบบเจอลูกค้าชอบแบบช่างคุยช่างอะไรเงี้ยก็น่าถ้าเปิดร้านก็น่าสนุกดีแต่ถ้าเกิดว่าเออรอให้พร้อมจริงๆก่อนค่อย <laughs> ค่อยเปิดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะไม่เป็นไรก็โอเคค่ะไม่ไม่ได้หวือหวาอะไรจริงๆโฟกัสแบบเรื่องทำงานนี่ถ่ายละครเสน่หาของโพลีพลัสอยู่พี่โดนพี่เจนนี่แล้วก็แข่งรถอีกแล้วก็อย่างอื่นอีกก็ไม่ค่อยพูดถึงถามว่ามีเวลาไหมมันก็มีแต่ว่าเออก็เป็นเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องหลักที่เราแบบโหแบบโฟกัสแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่อาจจะเป็นคนนอกวงการด้วยมันก็เลยไม่ได้แบบมีอะไรแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยก็ไม่นะจริงๆมันก็มันก็ต้องยังไงอะเป็นแบบพื้นฐานของความเข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยจะมาแบบมาห้ามนู่นห้ามนี่ที่เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ตอนนี้ก็โอเคเรื่อยๆชิลๆจริงๆก็ไม่นะคะเพราะว่าจริงๆหนูว่าคำว่าแบบโอ๊ยไม่มีเวลาอะไรเงี้ยมันมันไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าเราจะ manage ได้ ดีมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมากกว่าแบบเจออาจจะแบบวันละนิดแบบสิบนาทีสิบห้านาทีแต่มันก็ถือว่าเออเราใส่ใจในการที่จะแบบเจออะไรเงี้ยค่ะมีค่ะก็มีมีบ้างมีเอออย่างบางสนามตามจังหวัดก็ถ้าเกิดไม่ได้ไกลมากก็มีโอกาสแบบไปเชียร์บ้างกรุงเทพก็มีบ้างแต่ว่านี่วันเดี๋ยวอาจจะมาวันอาทิตย์เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเพราะจริงๆมันมีถ่ายทอดสดไงแบบมีติดงานที่บ้านก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเพราะว่า มาอย่างเงี้ยอย่างที่บอกถ้ามาแล้วเราจะเป็นกังวลเฮ้ยอยู่อะไรยังไงอะไรเงี้ยใช่ ปีกว่าๆปีครึ่งได้ค่ะประมาณใช่ก็โอเคแบบอยู่แบบเงียบๆสบายๆ <laughs> ก็มีบ้างค่ะมีบ้างแต่เราจะเจอทางบ้านเขาบ่อยอะไรเงี้ยแบบไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยก็มีบ้างตามปกติ
ค่ะก็อย่างที่เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะทำธุรกิจเบเกอรี่กับคุณแม่นั่นเอง แต่ว่ายังไม่ได้คิดที่จะเปิดร้านจริงๆจังๆ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาสั่งเนี่ยจะเป็นการสั่ง
อืม
pre-order มากกว่าค่ะส่วนเรื่องความรักตอนนี้เนี่ยโอเคปกติดีค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ได้หวือหวาอะไรตอนนี้เนี่ยขอโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งงานละครไหนจะต้องแข่งรถอีกก็เลยขอโฟกัสตรงนี้เนี่ยให้เต็มที่ก่อนดีกว่าค่ะ
อืม ถูกต้องนะครับแต่ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะเป็นไงอัปเดตกับสามสาวสาวกระแตสาวตายสาวนาตาลี
ใช่แล้ว โอ้โห เซ็กซี่ทั้งสามคนเลยทีเดียวพี่เต้ย
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูว่าคุณกวาง เอ บี Normal จะโผล่มาไหม
ไม่มาค่ะ ไม่ว่างแข่งรถอยู่
ไม่มาเหรอฮะอ๋อพรุ่งนี้ใบเตยอาสยามรอเคลียร์อยู่โอเคนะฮะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนนะครับ
มาแน่นอนใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญเนี่ยเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ด้วยตรงหน้าคุณผู้ชมตรงนี้
ถูกต้องครับเพราะว่าเป็นแพ็กเกจใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะฮะเออ
สวยมากๆใช่แล้วค่ะก่อนอื่นค่ะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีๆ วี วัน ค่ะเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
ครับ
บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอน ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดี แล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับใครที่อยากติชมรายการครับก็ที่อยู่ด้านล่างเลยนะฮะไปรษณียบัตรกับจดหมายครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ